ที่กดไลค์ด้วยลูก ค้างไว้นะครับ หลายกล้องขออนุญาตกล้องนี้นะครับ นะครับ หลายกล้องนะ
เอ่อกระสือสาวผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเห็นอยู่คนเดียวเปล่า
ในฐานะกรรมการนี้เนี่ยจะมีหนังสือที่ถูกแนะนำโดย นัก
เวลาคนมันดิ้นรนหาทางออกสมัยก่อนนะครับ สุดท้ายเขาโทษอะไรไม่ได้ เขาก็ต้องหาคนที่เป็นแพะ
เพื่อสำหรับคนแบบระดับแบบ แบบ รากหญ้าเขาอ่านการอ่านรอรอรถ
เปิดประมูลมากเลย
ใช่ครับ
คือมันเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจมากเลยได้มาเห็น
จะ
ดีหมดค่ะ อาจจะได้ประโยชน์จากตรงนั้น หรืออ่านไปแล้วข้อความที่ทำให้เรามีไอเดียอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ
อ่าอ่าผีไทยนี่ก็ได้เหมือนกัน ระหว่างนี้
ตอนตอนแรกที่คิดกันนะครับก็คือ ตอนนั้นที่ไทยเราเนี่ยเรามีรายการผีลักษณะมันจะเป็นประมาณว่าคนจะ
เหมือน quote สั้นๆเป็นเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยผมที่แบบที่อ่านก็ relate กับเราแล้วผมรู้สึก
ส่วนใหญ่ที่หนูอ่านก็จะเป็นพวกอ่าจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ที่หนูอ่าน
เหรอ
ตอนเด็กๆผมชอบอ่านแบบพวกขายหัวเราะอะไรพวกนี้ครับผม
ได้ได้ ตอนนี้ไขหัวเราะก็ยังคงมีอยู่
ใช่ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการผมผมชอบผมก็เปิดอ่านไปเรื่อย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเขาจะมาในงานนี้ด้วยเผื่อแบบวิธี
ๆตอนนี้ภูมิก็คงแบบแนะนำไม่ได้
จะแนะนำถึงเรา
วันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ ใช่ไหมครับที่มีจัดงานก็คือ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้บูมได้ เขาเรียกว่าไง
ทุกสายตาแบบจับจ้องมา
แนะแนะนำตัวด้วยเลยเผื่อพี่ๆจะได้รู้จักกัน
ได้ครับ สวัสดีครับปูน
ถ้าเป็นหนังไทยก็คืองมหม้อแม่นาคนะแล้วก็
โฟกัสกับตัวเองให้มากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือห้ามพลาดด้วย
ต่อจากนี้ก็คือเดี๋ยวต้องเก็บตัวซ้อมเพื่อ
อย่างที่พี่อูดูบอกอยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาร่วมอ่านหนังสือด้วยกันครับผมให้เราได้ไปเจอสิ่งใหม่
แต่ว่าไม่ได้ชอบในการอ่านหนังสืองานนี้อาจจะเป็นโอกาสให้คุณได้เปิดใจลองอ่านหนังสือใครที่ชอบ
ครับท่านกดไลค์ให้ผมนิดนึงครับ นะครับชิ้นนิดเดียวขอบคุณครับ โอเคครับมองกล้อง
ด้านหน้าก่อน
ค้างไว้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวขอ
มีข้างหลังเยอะเลย อ่าค้างไว้เลยครับ เดี๋ยวมีหลายกล้องนะครับ